ชอบไหมครับ ชอบ
ชอบ
น่ารักไหม
น่ารัก
น่ารักเหมือนปอใช่ อันนี้ผมเลย
ดีครับตัวลื่นๆดีฮะ
นึกว่านี่ว่า เดี๋ยวคราวต่อไปเขาอาจจะเต้นกดไหลย้อนนะครับ ได้ทำการขายเพลงต่อหน้าชาวไต้หวันและรัสเซียไปแล้ว เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน
นี่เพลงอะไร
This is the อืมสร้างมันเถอะ ต่อไปเราจะไปที่อะไรกันนะครับ Rip Ripley นะครับ ไปเข้าบ้านผีสิง จริงๆไม่ต้องเข้าก็ได้นะ นั่งอยู่ในรถก็เหมือนเจอผีด้านหน้า ด้านหน้าตลอดเวลา
มองหน้าปอครับ น่ากลัวกว่าบ้านผีสิงเยอะเลย
เรียบตัดบทแย่งไปซะงั้น ครับผม เดี๋ยวเราจะต้องทำการเขาให้เข้าบ้านผีสิงอย่างเดียวหรือว่ามีได้หมดเลยครับ ทั้งหมดอ๋อสี่อย่าง
บอลลูนไม่มี
มี อย่างแรก อ๋อบอลลูนยกอะไรนะฮะ สามอย่างสามอย่าง
ห้าอย่างแล้ว เขาห้าอย่างแล้วไหม
อ๋อ อ่า อย่างแรกนะครับ เราจะไปเข้าห้องกระจก ใช่ห้องกระจก
ถามใครวะถามใครยัง
ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็บ้านผีสิง แล้วก็บอลลูนตัดไป แต่ว่าเราจะเพิ่มเป็นสองอย่างก็คือ พิพิธภัณฑ์ หุ่นขี้ผึ้ง กับโฟร์ดีนะครับ
ในในพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งก็จะมี
มีอย่ามอง
ได้ยินว่าเอ้ยครับ
ได้ยินอยู่
ครับผม ยังไงดี วันนี้โอ้ยปลิ้นด้วย วันนี้สวัสดีค่ะพี่น้องจิน จินตลาเคยฟังไหมครับ สวัสดีครับพี่น้องจิน จินกับซิมาห้องเพลงให้พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับ ข่าววารินวันนี้ต้องกินน้ำทาพระหนุ่มอุบลไม่มา แต่เทียนพรรษาเหมือนดังปีก่อน ตั้งตั้งออกบ้านตั้งแต่เศร้าเศร้า ใช่ หน้าตาดูอินเตอร์น่าจะฟังเพลงพวกนี้ไม่ได้ จริงๆก็ต้องฝึกไว้ครับ because um because อยู่เมืองไทยก็ต้องเว่า พอดีผมผมก็ต้องค่อยๆฝึกพูดภาษาไทย เพราะว่าต้องมาทำงานในเมืองไทยเพราะตอนแรกผม อยู่ที่เชียร์แพนก็จะ แต่ผมรักเมืองไทยมากเลย ผมเนี่ยเป็นคนที่ อยากอยู่กับคนไทย คาชาปลาหมวกแล้ว <laughs> ตอนนี้ เอาหัวด้วย ครับ ต่อไปก็จะรองเท้าใช่ไหมพี่ชายเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
นั่นสิจะพูดอะไรดีใส่ไปซะเต็มเลยปอ
เพราะคนในเมือง กำแพงเพชร
สำนวน พี่กระช้าพี่กระช้า
พี่กระชา ปอปอถึงยังถึงยัง มาถึงแล้วเขานัดเจ็ดโมงไม่ใช่เหรอ ถึงยังถึงยัง
ถ้าเราไม่มีอะไรคุยเราเผาเผาโซ่ได้นะ feedback feedback ดีด้วยนะ
เมื่อวาน เมื่อวานไป ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล โอ้ยไมโครโฟน ต้องอยู่ท่านี้นะครับ เมื่อวานนี้ เดี๋ยว ใครเจอใครเจอใครใครใครเจอแผ่น เอ็ม พี สาม ที่เป็นคาราโอเกะก็ฝากซื้อด้วยนะครับ ไม่ต้องเรียกผมนะครับว่าบอกเจอแล้วเจอแล้วซื้อมาเลยครับ
ต่อเพลงไง
ต่อเพลงใครจะเริ่มให้ผมเริ่มหรือทุกคนเริ่มก่อนครับ
เราจะให้ ให้น้องปอเริ่มก่อนแล้วกัน
อ่า
โอเค
เขาเรียกว่ากรดไหลย้อน เอาเปลี่ยนแล้วกัน เสียงดูเบื่อหน่ายแล้วเกิน อ่า อ่า ยากจัง ไม่เอาเพลงใหม่ยังร้องไม่ได้ ไม่ใช่แบบห้ามร้องนะเพราะว่ายังจำเนื้อไม่ได้ เพลงอะไรดีวะพี่ คิดถึงเธอในตอนเช้า คิดถึงเธอในตอนสายคิดถึงเธออีกทีสักช่วงบ่ายสามได้แอบตามถึงบ้านเธอทอทงครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบยี่สิบครับผม
ไม่เราต้องรอ
ต่อทหารอดทน
ผมเหรอ
ได้
อ้าวไม่ใช่เรากับเขาเหรอ
เอาละละก็ได้ อยากได้ตังค์มาก โอเคทอทงทอทงคิดมา
เพลงน้องไงร้องดิ
เดี๋ยวเราร้องพร้อมกันก็ได้บอกเพลงมาก่อนท่อนหนึ่งทอทงทอทง อะไรนะ เพลงโซ่หนึ่งสองสาม
นาน
โอ้ยเสียงสนุกมาก โอ้ยอยากจะเต้นแล้ว
ให้ตายเหอะ
ได้ยินไหมทำไมน่ารักอย่างนี้
จบ
พ่อหนู คิดว่า โอ้
แปดเก้า
No, no,
ยี่สิบ